รายงานการปฏิบัติหน้าที่ของครูพนิดา น้อยศรี ด้านการจัดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งเป็น สาม ด้าน ดังนี้ การจัดการเรียนการสอนด้านวิชาการ ได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประกาศนียบัตร วิชาชีพ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจบริการ โปรแกรมประมวลผลคำ คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ และสอนเพิ่มเติมนอกเหนือหลักสูตรคือการจัดทำ พอร์ตโฟลิโอ การใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก จากการสอนพบว่านักเรียนทำงานมักง่าย ไม่รอบคอบ จึงแก้ปัญหาโดยใช้แบบฝึกและมีการตรวจงานอย่างละเอียดทีละคน และจะบอกนักเรียนในจุดที่ผิดแล้วให้กลับไปแก้ไขให้ถูกต้อง ทำให้นักเรียนทำงานได้ละเอียดรอบคอบมากขึ้น และมีการสอนการทำพอร์ตโฟลิโอสำหรับนักเรียน ปวช ชั้นปีที่ สาม เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการคัดเลือกเข้าทำงานหรือศึกษาต่อ ส่วนนักเรียน ปวช หนึ่ง สองวางพื้นฐานการใช้โปรแกรมด้านการตัดต่อคลิปวิดีโอและงานกราฟิก
วสามศูนย์สองแปดหก การออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรยกย่องนักเรียนที่ทำงานได้ครบ ถูกต้อง เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนคนอื่น การจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ เป็นครูที่ปรึกษาในกิจกรรม ปวช ขนมหวาน สอนให้นักเรียนได้มีความรู้ด้านการทำขนม ขบวนการทำงาน ทำให้นักเรียนมีรายได้ และที่สำคัญทำให้เด็กๆสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Pink Studio ที่เป็นกิจกรรมที่นำความรู้ในห้องเรียนด้านการออกแบบ กราฟิก มาประยุกต์ทำงานอาชีพ ทำให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญ และประโยชน์ของการเรียนได้อย่างชัดเจน
เสียงสะท้อนของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมปวช ขนมหวาน พฤติกรรมก่อนเข้าร่วมกิจกรรม หนูเป็นคนไม่กล้าแสดงออก ขี้อิจฉา ชอบเอาเปรียบคนอื่น เมื่อมาเข้ากิจกรรมทำให้กล้าแสดงออก ไม่อิจฉาคนอื่น ไม่เอาเปรียบคนอื่น ได้อาชีพเสริม ได้ประหยัด เก็บขอบ ครูช่วยหนูไปถึงจุดหมายของหนู ความฝันของที่อยากทำขนม ขอบคุณครูพนิดา
การจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีวิตเปรียบเสมือนวิชาแห่งการฝึกหัดขัดเกลาจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิด คุณธรรม จริยธรรม กิริยามารยาท เพื่อการดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างสงบ ในการนี้คุณครูได้ใช้วิธีการสอนแบบค่อยๆ ให้ซึมซับไปเรื่อยๆ ฝึกให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อให้เกิดการตกผลึกทางความคิดด้วยตัวเอง เพื่อให้สิ่งเหล่านี้คงทนในความคิด เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง เช่น ทุกเช้านักเรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ เพื่อสร้างความอ่อนน้อม การทำความสะอาดอาคารเรียน การพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้เรียนรู้ดูแลสมบัติส่วนรวม การตอบแทนบุญคุณสถานที่ และการดูคลิปวิดีโอต่างๆ และนำมาสะท้อนความคิดว่าได้เรียนรู้สิ่งใดบ้าง
สวัสดีค่ะหนูนางสาววาสนาแสงต้น
และคุณครูจะช่วยเสริมในมุมมองที่เด็กๆ
อยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง
ยังมองไม่เห็น เพื่อเปิดมุมมองชีวิตให้กว้างขึ้น
หนูจะมาสรุปชีวิตเรื่องราวครูพลอยค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากครูพลอย สิ่งที่ได้เรียนรู้ ต้องมีความอดทน ต้องลุกขึ้นสู้ รู้จักพัฒนาในตัวเองเสมอ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คิดบวกอยู่เสมอ